พื้นฐานวิชาไหนบ้างครับผมตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเกี่ยวกับพวกหนึ่ง control ครับสองก็น่าจะเป็นแน่นอนว่าวิชาเกี่ยวกับยานยนต์ครับ แล้วก็น่าจะต้องมีเฉพาะเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเป็นสามใช่ไหม สี่น่าจะเป็นพวกเอ่อ เอ ไอ ครับผมไม่มั่นใจว่าที่นี่ตอนนี้ใช้ชื่อวิชาว่าอะไรบ้างนะ Autonomous Vehicle อะไรพวกนี้ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีพวกวิชาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ครับก็ประมาณสี่ห้าวิชาเนี้ยแหละถ้าให้มันเฉพาะทางก็น่าประมาณนี้ครับพูดถึงภาพกว้างๆก็น่าจะมีพวก การ simulation ต่างๆพวกนี้ก็เป็นวิชาที่ที่ที่เราควรจะรู้ถ้าจะอยู่ในพวก อุตสาหกรรมพวกยานยนต์ simulation ต่างๆ ซี ไอ อี ทั้งหลายนะครับก็เยอะฮะพูดไปแล้วก็หลายวิชาเนาะ ซี ไอ อี มันก็มีทั้งสองตัวใช่ไหม
เยอะมาก
แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมนึกได้เมื่อกี้เดี๋ยวนะวิชานึงอ๋อ CATIA ครับ เขียนแบบทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปไปอยู่ในส่วนไหนของอุตสาหกรรมแต่ว่าอันนี้เป็นภาพกว้างๆว่าวิชาพวกนี้ถ้าเราเป็นเหมือน expert ในแต่ละแต่ละวิชาอย่างเช่นสาย control อย่างเงี้ยนะครับไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันต้องใช้งาน control ได้ออกแบบเกี่ยวกับพวกระบบ control อะไรอย่างเงี้ยได้ ว่าถ้าเราถนัดเกี่ยวกับพวกการเขียนแบบเขียนวาด CATIA อย่างเงี้ยโปรแกรมที่เราเรียนตอนนี้มันเป็น SolidWorks ใช่ไหมแต่ไอ้ที่มันใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างเงี้ยก็จะเป็น CATIA การผลิตชิ้นส่วนในยานยนต์ไฟฟ้าอะไรแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนแต่ถ้าจะให้ดีก็ถนัดทุกทุกอันก็ดีครับ อืมมันอันนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องความคิดเห็นได้เนาะเพราะว่าเราไม่รู้แล้วว่าอะไรจะถูกจะผิดในมุมของผมนะผมรู้สึกว่ารถน้ำมันจะหายไปเลยไหมผมไม่เชื่อว่ามันจะหายไปนะซึ่งผมคิดว่ามันมีความกระจายความเสี่ยงออกไปคือสมมติถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าเราเราผลิตไฟฟ้าไม่พอว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของประเทศเรา นั่นหมายความว่าระบบเศรษฐกิจเราจะล่มหมดเลยนะเราไม่สามารถแบบว่า ขับรถไปไปที่นู่นที่นี่ก็ได้ถ้าเราไม่มีรถน้ำมัน
ก็คือเหมือนกับว่าทั้งรถน้ำมันกับรถไฟฟ้าก็คือจะอยู่รวมๆกันใช่ไหมครับจะไม่หายไปอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน
ใช่ผมไม่เชื่อว่ามันจะไปเป็นแบบว่ารถแบตเตอรี่ล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าทดแทนกันไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในในรูปแบบของเพื่อรักษาดุลยภาพของมันเพราะว่าเราลองนึกดูนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนหันมาใช้ไฟฟ้ากันเยอะๆถามว่าราคาน้ำมันมันจะเป็นยังไงราคาน้ำมันก็ต้องถูกลงถูกไหมแล้วถามว่าคนไม่อยากจะหันกลับไปใช้น้ำมัน
ไม่ไม่สามารถทดแทนกันได้
คนก็ต้องหันอยากหันกลับไปใช้น้ำมันถูกไหมมันก็เป็นดุลยภาพของมันอ่ะมันด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดจากเรื่องโอเคน้ำมันถูกข้อจำกัดจากเรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่มันยังไม่ได้ก้าวหน้ามากพอ
อ๋อ
อาจารย์ครับคือผมลองหาข้อมูลมาแล้วว่าตอนเนี้ยประเทศไทยอ่ะอ่ามีแบบเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์กับมีโรงงานประกอบรถยนต์ของตัวเองนะครับอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างเรื่องที่จะสร้างเทคโนโลยียานยนต์ของตัวเองครับ
อืมเทคโนโลยียานยนต์ต้องต้องต้องคุยลงไปเนาะว่าเราอยากจะผลิตอะไรโดยปกติที่ผ่านมาเนาะเราเป็น สิ่งที่เรียกว่า โอ อี เอ็ม จ้างผลิตก็คือคนอื่นออกแบบเราเอาความรู้เข้ามาเราเป็นรับจ้างผลิตให้เพราะค่าค่าแรงเราถูกมันด้วยหลายปัจจัยนะมันไม่ใช่แค่ว่าค่าแรงเราแพงขึ้นที่ค่าแรงเราแพงขึ้นเนี่ยจริงๆมันดีต่อต่อต่อแรงงานเนาะ พวกเราเนี่ยจบไปค่าแรงเรามันควรจะขึ้นทีเนี้ยปัญหามันก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยในอนาคตมันไม่เหมาะกับการเป็น โอ อี เอ็ม ครับเพราะว่าแรงงานเราน้อยลงเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเพิ่ม จี ดี พี ต่อหัวขึ้นอีกการจะทำอย่างนั้นได้แน่นอนว่าเราต้องทำทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นของตัวเองผมเคยได้ยินมาช่วงล่าสุดก็คือเขาอยากที่จะทำแบตเตอรี่เขาอยากที่จะทำแบตเตอรี่เขาก็บอกว่าเราเราน่าจะกระโดดไปทำเรื่องเรื่องแบตเตอรี่เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันยังมีช่องทางยังมีโอกาสที่มันเปิดกว้างอยู่อีกเยอะเราน่าจะทำได้เพราะบริษัทเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในการทำแบตเตอรี่ในโลกนี้เนาะอยู่ที่จีนเออ แคท แอล ครับ ซี เอ ที แอล ชื่อย่อบริษัทเขา เขาก็ก็ทำด้านนี้อยู่
ตอนนี้ประเทศไทยมีแบบนักวิจัยที่ทำงานวิจัยเรื่องด้านนี้เรื่องยานยนต์ไฟ
ไหมเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมคิดว่ามันมีงานวิจัยด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีดังนั้นก็ก็ผมคิดว่าพอมีพอสมควรเรามีพวกองค์กรพวกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้คอยให้ความรู้เลย
เอ่ออาจารย์พอแนะนำได้ไหมครับว่าในในคลาสผมมาสนใจในงานแบบงานในด้านยานยนต์ไฟฟ้าครับแล้วเมื่อจบออกไปแล้วอาจารย์พอจะแนะนำแบบสายงานที่ว่ามันดีไหมครับแบบมีอะไรบ้าง
สายงานที่ดีอ่ะผมว่าสายงานที่ดีมันคือสายงานที่เราชอบคือถ้าเราเราชอบอะไรเราเราไปทำสำหรับผมนะ
สำอ่าสำหรับคนที่สนใจในด้านเนี้ย
ก็นั่นสิถ้าเราชอบเขียนแบบเราไปทำเขียนแบบถ้าเราชอบการเกี่ยวกับแบตเตอรี่คุณก็ไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบตเตอรี่ทำอะไรที่ตัวเองชอบเพราะว่าเวลาพูดว่ายานยนต์ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้ามันมีองค์ประกอบที่เยอะเนาะอย่างวันนี้ผมไปเข้าอบรมมามันมีหลายองค์ประกอบมากๆในในรถยนต์มันอยู่ที่ว่าเราเราสนใจตรงไหน